อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น มี ห้า ตำบล สี่สิบสอง หมู่บ้าน พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ภูเขาสูง มวลน้ำไหลลงจากที่สูง สู่พื้นที่การเกษตร และที่อยู่อาศัย มีลำน้ำไหลผ่าน เช่นลำน้ำเชิญ ลำห้วยสังขยวน ลำห้วยทราย ลำห้วยลึก และลำห้วยน้ำซำ โดยมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบสาม ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ แปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ไร่ และพื้นที่เกษตรกรรมอื่นๆ แปดหมื่นสามพันเก้าสิบเอ็ด ไร่ ทั้งนี้มีพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย แปดหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบหก ไร่ ซึ่งตำบลที่ได้รับผลกระทบ ได้แก่ตำบลวังสวาบ ตำบลนาฝาย ตำบลภูผาม่าน ตำบลห้วยม่วง และตำบลโนนคอม ซึ่งตำบลโนนคอมได้รับผลกระทบ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า ไร่ คิดเป็นร้อยละหกสิบสี่ของพื้นที่ เนื่องจากเป็นพื้นที่รับน้ำจากตำบลวังสวาบนาฝาย และภูผาม่าน เป็นพื้นที่รับน้ำหลากมาจากต้นลำน้ำเชิญ อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ประกอบกับลำห้วยสังขยวน และปริมาณน้ำจากภูเขาในเขตตำบลห้วยม่วงไหลผ่านห้วยทราย มาสมทบในพื้นที่ตำบลโนนคอม ทำให้เกิดความเสียหายแก่พื้นที่การเกษตร และที่อยู่อาศัยเป็นวงกว้าง จึงจัดว่าอำเภอภูผาม่านเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก ดังนั้นในช่วงฤดูฝนนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น จึงได้เร่งปรับบทบาทการทำงานของเจ้าหน้าที่ จากการรอสำรวจความเสียหายมาเป็นการประเมินล่วงหน้า เตือนล่วงหน้า วางแผนฟื้นฟูล่วงหน้า เนื่องจากภัยน้ำท่วมไม่ใช่เรื่องฉุกเฉินเฉพาะหน้า แต่อาจกลายเป็นความเสี่ยงถาวรของเกษตรกรในหลายพื้นที่ จึงได้จัดทำชุดข้อมูลแผนที่ความเสี่ยง และการจำแนกกลุ่มพืชตามระดับความเปราะบาง และความล่อแหลม โดยยกระดับมาตรการรับมือภัยน้ำท่วมในภาคการเกษตร ด้วยการจัดระบบการประเมินความเสี่ยงรายพืชรายพื้นที่ และการเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่ระดับตำบลให้สามารถเชื่อมโยงการเตือนภัย การจัดการน้ำ และการฟื้นฟูพืชผลอย่างเป็นระบบให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ในแผนที่พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม Flood Risk Map แนวโน้มพื้นที่เกษตรเสี่ยงน้ำท่วม พร้อมจัดทำแนวทางการรับมือวางแผน สี่ ระยะสำคัญ ในการรับมือภัยพิบัติ เพื่อเป็นชุดข้อมูลการสื่อสารให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อลงไปทำความเข้าใจกับเกษตรกร โดยวิเคราะห์จากพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากที่ผ่านมา และวิเคราะห์ความเปราะบางของแต่ละพื้นที่ตามพืชที่ปลูก เพื่อชี้เป้าพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติ ให้เกษตรกรตระหนักถึงผลกระทบ และแจ้งเตือนเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการวางแผนการเข้าเยี่ยมฟื้นฟูแบ่งเป็น สี่ ระยะดังนี้ หนึ่ง ระยะลดผลกระทบ Mitigation โดยการวางแผนล่วงหน้าปรับแปลงเพาะปลูกให้มีทางระบายน้ำ สร้างคันดินหรือประตูน้ำ เลือกพืชที่ทนทานต่อภาวะน้ำหลาก รวมถึงจัดตารางปลูกให้เหมาะกับฤดูกาล สอง ระยะเตรียมพร้อม Preparedness ติดตามพยากรณ์อากาศ และประกาศเตือนภัยจากหน่วยงานราชการ เตรียมเครื่องสูบน้ำ อุปกรณ์ป้องกันและวางแผนอพยพ หรือเก็บเกี่ยวผลผลิตในกรณีฉุกเฉิน สาม ระยะตอบสนอง Response เร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่เกษตรทันที เมื่อระดับน้ำลด ติดตั้งเครื่องสูบน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ เฝ้าระวังฝนตกเพิ่ม และน้ำจากต้นน้ำ ให้การสนับสนุนอาหาร น้ำและเครื่องมือเร่งด่วนให้กับเกษตรกร เฝ้าระวังโรคพืชและสัตว์ที่มักระบาดในสภาพน้ำขัง สี่ ระยะฟื้นฟู Recovery หลังน้ำลดดำเนินการฟื้นฟูพื้นที่เพาะปลูก สำรวจความเสียหายและซ่อมแซมโครงสร้างแปลงปลูก แจกจ่ายพันธุ์พืชเมล็ดพันธุ์สำหรับปลูกซ่อม ปรับปรุงดินหลังน้ำลดด้วยปุ๋ยอินทรีย์ ส่งเสริมการปลูกพืชอายุสั้น เพื่อสร้างรายได้ในเวลาอันรวดเร็ว ตัวอย่างความเปราะบางของกลุ่มพืชต่อภาวะน้ำท่วมเช่น หนึ่ง ข้าว หากน้ำท่วมช่วงข้าวออกรวงเมล็ด อาจงอกคารวงเสียหายหนัก สอง พืชไร่ได้แก่อ้อย ข้าวโพดมันสำปะหลัง ทนน้ำขังได้ไม่เกิน สองถึงสาม วันจะส่งผลให้รากเน่าโคนเน่าและต้นตาย สาม พืชสวนได้แก่มะม่วงมะนาวลำไยทุเรียน จมน้ำเกิน สามถึงห้า วัน โดยเฉพาะรากอ่อนในช่วงออกผล สี่ พืชผักได้แก่กวางตุ้งคะน้า ผักกาดต้นช้ำและเน่าเร็วแม้ถูกน้ำท่วมเพียง หนึ่งถึงสอง วัน ห้า พืชน้ำมันได้แก่ถั่วลิสงถั่วเหลืองฝักเน่าเสียหาย หากน้ำขังเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปาล์มมะพร้าวต้นเล็กเสี่ยงโค่นล้มเป็นต้น ดังนั้นจึงได้ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศ และข่าวสารจากหน่วยงานของรัฐอย่างใกล้ชิด และดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรกร และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน เพื่อที่จะสามารถรับความช่วยเหลือจากภาครัฐ ในกรณีที่เกิดภัยพิบัติ ทั้งนี้สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น และปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อเตรียมพร้อมรับมือ ลดผลกระทบจากอุทกภัยที่อาจเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝน